อ่าฮะ วันนี้มีเสียงรถกระหึ่มครับนำมาก่อนเลย เราอยู่กันที่ สนามแก่งกระจานวันนี้ผมอยู่กับคุณเดชเจ็ดจ้าน้องเหมือนเดิมฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีครับ
วันนี้จะทำอะไรอ่ะ
วันนี้เรามาทำการ ขับขี่ test รถครับผมรุ่นใหม่ของ Yamaha
เฮ้ยใส่ชุดหล่อเลยอ่ะ
อ่า วันนี้เราอยู่ในสนามแข่งครับ วันนี้เราก็ต้องเต็มเต็มที่กันหน่อย
ต้องใส่ racing suit เลยเหรอ
อ๋อก็ประมาณนั้นครับพี่
เพื่อความ safety
ถูกต้องครับ
แสดงว่ารถคันนี้ต้องแรง
อืมมันเป็นรถสปอร์ต
อืม งั้นเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า
อ่าครับผม
เอ้ยอยากรู้อะแนะนำก่อนได้ไหมว่าเป็นตัวไหน
ก็ตอนนี้นะครับ เป็นรถที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งานมอเตอร์โชว์แต่วันนี้สื่อมวลชนนักทดสอบเนี่ย
อ่า
มาทำการ test test ride กันก่อนนะครับ
เฮ้ยนี่ขี่ก่อนเหรอ
ได้ขี่ก่อน
เฮ้ย
ก่อนที่จะรู้ราคา ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
อ้าว เออเฮ้ย น่าสนใจอ่ะเรื่องคือตัวไหนอ่ะ
ครับ ตัวนี้ก็คือ Yamaha อาร์ หนึ่งห้า
ที่อยู่ข้างหลังป่ะ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวนะชื่อเต็มชื่อเต็มก็คือ Yamaha อาร์ หนึ่งห้า Connected
เอาละไอ้ตัวหลังเนี่ยมันคืออะไรอยากรู้แล้วดิ
อ่า มันมีตัวท็อปด้วย
อ่ะ งั้นพาไปดูหน่อยดิ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตัวท็อปเนี่ยเป็นยังไง
โอเค โอ้โหต้องพาไปดูหน่อยนะครับ
ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปจะมีชื่อเต็มว่า Yamaha อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า ก็ เนี่ยครับสีก็จะมีอยู่ประมาณสี่สีนี้ เฮ้ยตัวนี้มายังไงอ่ะ
ตัวนี้เป็นอ่าอยู่ในเวอร์ชันของตัวท็อปเหมือนกันครับ ก็คือเป็น อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส นะครับ ซึ่งเป็นลายฉลองครบรอบ หกสิบ ปีครับผม
อ๋ออุ้ยสวยสวยสวยตัวนี้สวย
อ่า
ตัว ตัวธรรมดาคือสีดำกับสีน้ำเงิน
ครับ ครับตัวสีดำกับสีน้ำเงินนี้เป็นเวอร์ชัน standard ครับ
อ่าฮะส่วนตัวนี้
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัว
อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็ม
อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็ม ใช่ครับผม
มันแตกต่างกันยังไงเราไปดูนะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวท็อปกันครับว่าตัวท็อปมีอะไรที่มันพิเศษครับ
อ่า เราไปดูใกล้ๆนะตัวนี้เลยนะครับ ใช้รหัส M เหมือนตัว อาร์ วัน
ใช่ครับ
นี่ครับ
เอาอย่างแรกเลยดีกว่า
อ่ะ
ต้องฝั่งนู้นครับพี่
อย่างแรกเลย
ตัวนี้ตัวชูโรงเลย
ฝั่งนู้น มีอะไรน่าสนใจนะ
เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนเกียร์
โอ้ย อย่าบอกนะว่ามี เอ่อตัวชิป
Quick Shifter
นั่นไง
อ่าฮะตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่อ่าใส่มาให้นะครับเพื่อที่จะการขับขี่เนี่ยมันจะ smooth ขึ้นในการเปลี่ยนเกียร์ พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องบีบคลัตช์
อ่าใช่ใช่ เพราะถ้างั้นก็ ขี่ในสนามแข่งได้เลย
โอ้บอกเลยว่าถ้าได้ขี่นะสนุกมาก
มิน่าเราเราต้องใส่ racing suit
ใช่ครับผมแล้วแต่ว่า Quick Shifter ตัวนี้นะครับเป็น Shift Up นะครับผมซึ่งอ่าทาง ผู้บริหารเขาแจ้งมานะครับว่าเพื่อเป็นการให้การขับขี่เนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นเวลาขี่ตามโค้งอะไรเงี้ยแล้วเราต้องอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเราเราเปลี่ยนเกียร์
อ่า
มันจะไม่ต้องบีบคลัตช์ทำให้ รถเนี่ยสามารถทำเวลาได้ดียิ่งขึ้น
เวลาเราเข้าโค้งอยากจะเพิ่มเกียร์สักหน่อยหนึ่งก็ตกขึ้นไม่ได้เลย
ใช่ครับผม
อืม
และนี่คือความพิเศษของตัว M ครับ
แต่รุ่นนี้เวลาลงยังต้องบีบคลัตช์อยู่
ใช่อันนี้เป็นในเรื่องของความปลอดภัย
อ่าฮะ
ครับ
และมีตัวไหนครับ
ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส สอง Channel ครับ
อ๋อ ก็เป็น safety ของ Yamaha
ใช่ครับผม
ระบบ safety ที่ให้มา
ครับ
ในรถทุกรุ่นตอนนี้
ใช่ครับผม
ในส่วนที่
เครื่องยนต์ก็ยังเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี
VVA
VVA แล้วก็มีอ่า Traction Control ด้วย
อ่าใช่
อ่าตัวนี้ตัวนี้มี Traction Control ด้วยครับ
อ่ะเราพาไปดูรอบๆกัน อ่ะเห็นสีเหลืองๆโช้คอัพหน้า เป็น upside
ครับผมใช่ครับผม
ไฟ เป็นแบบ
อ๋อไฟตัวนี้ ก็จะเป็น
twin light
ใช่ครับผม
ก็เป็นไฟหน้า นี่หล่อเลยยังหล่อเลย เห็นไหมครับไฟสองดวงแล้วมีไฟ ตรงกลาง
ไฟตรงกลางใช่ครับเป็นไฟแบบคมอะไรนะโปรเจคเตอร์นะครับ
นี่คือ อ่าอันนี้คือเป็นไฟสูงล่ะ
ใช่ครับผม
น่า
แล้วก็ความพิเศษของตัว M นี้ก็คือน่าจะเป็นที่ เรือนไมล์ครับ
เรือนไหม
ใช่ครับผม
อ้าวพลาดไม่ได้อีกแล้ว
อ่า ไม่มีกุญแจเปิดไม่ได้แต่อันนี้เราก็ให้ดูแผงเรือนไมล์ก่อนนะครับว่าเนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างจากตัวธรรมดานะครับ ใหญ่กว่า
อืม
อืมแล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้
Yamaha Connect
ครับผม อันนี้ทั้งในเวอร์ชัน standard แล้วก็เวอร์ชันตัวพิเศษตัวท็อปนะครับ ก็จะมีอ่าสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน My Connect ได้
บลูทูธได้ด้วย
ใช่ครับผม
เห็นเขาบอกว่าตัว M เนี่ยจะสามารถตั้งถ้าเราขี่ในสนามแข่งอ่ะ อยากรู้ว่าเราขี่รอบเท่าไหร่ เราวิ่งไปแล้วเรามากดเซตได้
อ๋อ ใช่ในตัว M นี่มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกจับเวลาเนาะต่อรอบ
อืมจับเวลาต่อรอบ
ครับผมก็คือเท่าที่ฟังตอนบรีฟข้อมูลนะครับ ก็คือเราเลือกโหมดที่ฝั่งขวาก่อน
อ่า
นะครับ แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการเวลาเราผ่านครบหนึ่งรอบแล้วกด
เรากดตึ๊ด
ใช่ครับผมกดเพื่อจับเวลา
อืม แล้วในส่วนของไอ้ Connect เนี่ย นอกจาก เอ่อ เชื่อมต่อโทรศัพท์แล้ว เราขี่ไปเราฟังเพลงได้ไหม
ได้ครับผม
โอ้โห สุนทรีอารมณ์มากเลย
แน่นอนเลยครับ มันทำให้เราเนี่ยขี่รถใช้งานในชีวิตประจำวันอะได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ อืม
อืม แล้วตัวพิเศษก็ยังมีนี้ด้วยนี่โลโก้นี่ R หนึ่ง ห้า M
อ่า
อ่า สัญลักษณ์เลยครับตัวพิเศษ
ใช่
แล้วก็เบาะเบาะก็จะเป็น อ่า หนังแบบลาย Kevlar
ลายเคปล่า
ใช่ครับ
อ่าฮะ เครื่องยนต์ก็ยังเป็นร้อยห้าสิบห้า
ใช่ครับผม ร้อยห้าสิบห้า VVA มี slipper clutch
โอไว้ให้เข้มชาร์ป เอ่อ หนึ่งลูกสูบระบายความร้อนน้ำ
ใช่ครับผม
ก็ตัวนี้จะเปิดตัวที่ใน
งานมอเตอร์โชว์พร้อมราคา
เร็วๆนี้พร้อมราคา
ใช่
คือราคายังไม่บอก
ยังไม่บอกครับ ยังไม่รู้
เฮ้ย แพมๆได้ไหม
อืม
สี่หลักแน่นอน
ยังไอ้ฮือฮือนี่คือไม่รู้
<laughs>
ไม่ไม่รู้จะบอกยังไงครับ
โอ้ นะ
อืม
ก็ต้องตามมาดู
ใช่ครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกัน
ในงานมอโช เห็นเขาบอกว่าร้อยท่านแรกที่จองออนไลน์มา จะได้สิทธิพิเศษ
อ่าได้
ทะเบียนสวย
อ่าหนึ่ง
คือเลขหนึ่ง
ครับผมอันนี้ผู้โชคดีนะครับ
เออ ใช่
แล้วก็ผู้ที่จองรถหนึ่งหนึ่งร้อยท่านแรกใช่ไหมที่อาจจะได้ของของกำนันมูลค่าสองหมื่นสองพันบาท
ใช่ สองสมมติใช่สองหมื่นสองพันบาท
โอ้โห
โอ้
บอกเลยว่าใครจองนี่ ใครจองก่อนนี่ได้เปรียบ
นะ ได้ก่อนนะ ได้เปรียบนะ เดี๋ยวไปเจอ ทุกคนก็ไปเจอตัวเป็นๆที่งานหมอโชว์แล้วกัน
ครับผม
ครับก็
แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตัวกัน
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ลงขี่แล้ว อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผม โอเค
ก็ฝากไว้เจองานมอเตอร์โชว์ครับ เจอก็ได้ ทักก็ได้นะครับ ไม่กัดครับ ฉีดยาแล้ว สี่เข็ม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราทั้งสองคนก็จะขอ
เดี๋ยวไปขี่รถกัน
ใช่ แล้วส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆ ก็ขี่แล้วเป็นไง ก็ตามใน Facebook แต่ละคนอีกทีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ไอตัว